มาเด้อพี่น้อง ยั่วๆ มื้อนี้ไลฟ์สดเฉพาะกิจ ไลฟ์สดเฉพาะกิจค่ะ เอาแค่ 3 นาทีพอ เอิ้นตำซั่ว นี่ก็เอิ้นบ่เป็นดอก ถามเขาว่า เอาอันนี้ใส่จั่งซี้จั่งซี้ เขาเอิ้นตำหยัง ตำซั่ว แซ่บแซ่บอยู่ โดนๆ ไปเทื่อ มื้อนี้ลูกสาวตำ จะเค็มจักหน่อยจ้ะ ได้ไลฟ์สดพร้อม คลิปสั้นคลิปยาวพร้อม ส่ำนี้เลยเด้อจ้าเด้อ เลยบัดนี้ เซาอยากนอนหูอื้อแหม หาวอันหูลั่นดังก๊อบ บัดหนึ่ง โอ้ย มีแฮงพี่น้อง มาเด้อจ้า กินตำบักหุ่ง แซ่บๆ ยั่วๆ เอิ้นตำซั่ว นี่ก็เอิ้นบ่เป็นดอก ถามเขาว่า เอาอันนี้ใส่จั่งซี้จั่งซี้ เขาเอิ้นตำหยัง ตำซั่ว แซ่บแซ่บ เค็มก็บ่จัก ไปซื้อเจ้าใหม่ เจ้ากินประจำ เขาหยุดวันจันทร์ ก็เลยไปกินเจ้านี้ เจ้านี้ก็เคยซื้อ เอามากิน โอ้ย ยาทิฟฟี่มันสิโล่งๆ เนี่ย มาพี่น้องอีก มาเห็นเศร้า มาเด้อจ้า กินตำบักหุ่ง แซ่บๆ ยั่วๆ เค็มก็บ่จัก ไปซื้อเจ้าใหม่ เจ้ากินประจำ เขาหยุดวันจันทร์ ก็เลยไปกินเจ้านี้ เจ้านี้ก็เคยซื้อ <laughs> บีบบักนาวใส่ก่อนเด้อจ้ะ มันออกสีเข้มๆ จักหน่อย เนื้อเฮาบ่กิน จ้ะ เห็นบ่ ตาสว่างเลย ไล่อันหวัด หวัดก็บ่ทันเซาจักเทื่อ เลยบ่กินยา ได้ 2 มื้อบ่กินยาจ้ะ เพราะมื้อคืนลองกินยา เอ้า มาเด้อพี่น้อง ยั่วๆ มื้อนี้ไลฟ์สดเฉพาะกิจ ไลฟ์สดเฉพาะกิจค่ะ เอาแค่ 3 นาทีพอ จ้ะ เห็นบ่ ตาสว่างแล้ว จอกๆ กินบักเงาะแทน บักเงาะมันก็บ่พอแล้วบัดนี้ ขี่รถไปซื้อได้แล้ว อันมาเด้อ ตำซั่วว่าซั่น เบิ่งแน่พี่น้อง แม่นบ่ เขาเอิ้นตำซั่วแม่นบ่ ไลฟ์พอสมควร ไลฟ์เฉพาะกิจซื่อๆ ไลฟ์ตำบักหุ่ง ยังบ่มีคลิปอิหยังลงก็สิไลฟ์อันนี้แหละลง ได้ไลฟ์สดพร้อม คลิปสั้นคลิปยาวพร้อม ส่ำนี้เลยเด้อจ้าเด้อ เอาก็มีอยู่ หมูมันโพด ย่านไอ หมูทอด คือไคแน่ ยาเมิดพอดีก็เลยไปซื้อจ้ะ ตาก็บ่เห็นหง แปวแว่น เอาก็มีอยู่ หมูมันโพด ย่านไอ หมูทอด บีบบักนาวใส่ ไคแน่ ตำซั่ว ข้าวปุ้นใส่อันตำบักหุ่งไหมครับ โอเคจ้ะ ส่ำนี้แล้วเนาะ ไลฟ์เฉพาะกิจ แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบัดนี้ อ่ะ บัดนี้ก็สิลงแล้วล่ะพี่น้อง โอเคจ้ะ ส่ำนี้แล้วเนาะ ไลฟ์เฉพาะกิจ มาเด้อจ้ะ กินตำบักหุ่ง แซ่บๆ ยั่วๆ หยุดก่อน เผ็ด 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 <laughs> บ่เผ็ดปานใดดอก แต่ว่าคันกินต่อไปมันสิเผ็ดหลายกว่านี้ หยุดก่อน มาจ้ะ มา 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 <laughs> อันมาเด้อ ตำซั่วว่าซั่น เบิ่งแน่พี่น้อง แม่นบ่ เขาเอิ้นตำซั่วแม่นบ่ ครึ้มมาอีกแล้วฝน บ่กล้าลากผ้าออกมาแล้ว เค็มกับบ่จัก ไปซื้อเจ้าใหม่ เจ้ากินประจำ เขาหยุดวันจันทร์ ก็เลยไปกินเจ้านี้ เจ้านี้ก็เคยซื้อ อื้อหือ เค็มแท้ นี่เขากินคำโปม แซ่บ แต่ว่าเค็มจัง คือไคแน่ ยาเมิดพอดีก็เลยไปซื้อจ้ะ มา แซ่บแฮง คือไคแน่ ยาเมิดพอดีก็เลยไปซื้อจ้ะ <laughs> บีบบักนาวใส่ก่อนเด้อจ้ะ มันออกสีเข้มๆ จักหน่อย เนื้อเฮาบ่กิน มา แซ่บแฮง แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบัดนี้ อ่ะ บัดนี้ก็สิลงแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ ก็มีอยู่ หมูมันโพด ย่านไอ หมูทอด บีบบักนาวใส่ ไข่นะ ตำซั่ว ข้าวปุ้นใส่อันตำบักหุ่งไหมเขาจอกๆ กินบักเงาะแทน บักเงาะมันก็บ่พอแล้วบัดนี้ ขี่รถไปซื้อได้แล้ว มาเด้อจ้า กินตำบักหุ่ง แซ่บๆ ยั่วๆ นี่ออกไปซื้อยาพร้อม ออกไปซื้อยาแล้วก็ทิฟฟี่ ตาก็บ่เห็นหุง แปะแว่น โอเคจ้ะ ทำนี่แล้วเนาะ ไลฟ์เฉพาะกิจ จ้ะ เห็นบ่ ตาสว่างเลย เอามากิน โอ้ ยาทิฟฟี่มันสีโล่งๆ เนี่ย มาพี่น้องอีก มาเห็นเศร้า ครึ้มมาอีกแล้วฝน บ่กล้าลากผ้าออกมาแล้ว ครับ <coughs> 18 นาที จักหน่อยก่อนพี่น้อง มาจ้ะ มา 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 <laughs> อยู่โดนๆ ไปเทื่อ มื้อนี้ลูกสาวตำ จะเข้มจักหน่อยจ้ะ หยุดก่อน เผ็ด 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 <laughs> บ่เผ็ดปานใดดอก แต่ว่าคันกินต่อไปมันสิเผ็ดหลายกว่านี้ หยุดก่อน เอ้ย บัดนี้ นั่งเบิ่งหมู่เขากินตำบักหุ่งกัน เขาไลฟ์สดกัน นั่งเบิ่งเขาไปกะท้องฮ้อง จ้ะ เห็นบ่ ตาสว่างเลย ไล่อันหวัด หวัดก็บ่ทันเซาจักเทื่อ หรือบ่กินยา ได้สองมื้อบ่กินยาจ้ะ เพราะมื้อคืนลองกินยา เอ้า ก็มีอยู่ หมูมันโพด ย่านไอ หมูทอด ตาก็บ่เห็นหุง แปะแว่น มาจ้ะ มา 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 <laughs> เอามากิน โอ้ ยาที่ฟรีมันสิโล่งๆ เนี่ย มาพี่น้องอีก มาเห็นเซาเค็มกับบ่จัก ไปซื้อเจ้าใหม่ เจ้ากินประจำ เขาหยุดวันจันทร์ ก็เลยไปกินเจ้านี่ เจ้านี่ก็เคยซื้อ คือไคแน่ ยาหมดพอดีก็เลยไปซื้อจ้ะ อยู่โดนๆ ไปเทื่อ มื้อนี้ลูกสาวตำ จะเค็มจักหน่อยจ้ะ คัก <coughs> 18 นาที จักหน่อยก่อนพี่น้อง เค็มกับบ่จัก ไปซื้อเจ้าใหม่ เจ้ากินประจำ เขาหยุดวันจันทร์ ก็เลยไปกินเจ้านี่ เจ้านี่ก็เคยซื้อ จ้ะ